สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะเมื่อนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาหา พระอาจารย์วัดป่านะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขพระอาจารย์วัดป่า งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะงวดที่ผ่านมาแล้วค่ะแนวทางของพระอาจารย์ก็หลุดนะคะผู้ชม งวดก่อนมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ มาทั้ง ห้าหนึ่งแล้วก็ศูนย์เก้านะคะงวดนี้หลุดนะคะผู้ชม เมื่อนี้เราก็มาติดตามกันต่อเนาะคะว่าพระอาจารย์จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะแนวทางมีงวดเขางวดหลุดเด้อค่ะค่ะเอาท่านผู้ชม มาหอดมาถึงแล้วเนาะค่ะเข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
กราบนมัสการครับอาจารย์
กรารนมัสการเจ้าค่ะ
สาธุสาธุ
อ่ะนะครับ อ่ามี เอฟ ซี นะครับผมเพิ่นก็ฝาก มาทำบุญนำท่านผู้ชม เอฟ ซี จากเมืองนอก
อ่ะสาธุสาธุ
สาธุครับผม
อ่ะรับพรก่อนเนาะ
อ่ายกมือสาธุรับพรนำกัน
อภิวาทนาสีลีสเนจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรม วาทันติอายุวันโนสุขังพระลังสาธุ
สาธุครับอาจารย์อ่ะยกมือ
สาธุ
โอ้งวดที่แล้วขอโทษเด้อ
สาธุ
ฉันไปออกตำราผิด
อ่าไม่เป็นไรครับอาจารย์
จริงๆ
อ่ามีเข้ามีหลุด
ฉันไปออกตำราผิดฉันว่าไปตามวันวันมันออก ที่ปกติมันต้องออกวันพฤหัสใช่ไหม
ค่ะ
แต่เอา
ไม่เป็นไรพระอาจารย์เอาใหม่
วันนี้แก้ตัวใหม่
ครับเอาใหม่เอาใหม่ครับผม
แก้ตัวใหม่งวดนี้น่ะ
มีเข่ามีหลุดธรรมชมนะครับงวดเข่ากับเข่าทั้งบนทั้งล่าง
อืม
งวดเก้าสิบกับหนึ่งห้าก็เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับมาตัวกลับนะครับงวดที่ผ่านมากับหลุด นะครับอืม
หลุดหลุดหลุด
เป็นแนวทางธรรมชมนะครับพระอาจารย์ก็ไม่รู้นะครับมาจอกตัวไหน
ฉันหลุด
นะครับอ่าไม่เป็นไรพระอาจารย์ อันนี้ครับผม
เอาใหม่เอาใหม่ วันที่หนึ่งเนาะเออเออวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะ ที่หนึ่งวันที่หนึ่ง แปด แปด
หนึ่งมีสองตัวเลยครับงวดนี้
ใช่
ครับ
เขามาเบิ้ล
พระอาจารย์เขียนให้ตัวยังไงเลยด้วยธรรมชม
แปดเก้า เก้าสอง เก้า
วันนี้ลมแรงเลยท่านผู้ชมเดิมนี่ลมแรงเสียงลมดังเนี่ยนะครับผม
เลข เลขธูปเอาเอาตอนนี้เลยเนาะ
อันนี้เน้นตัวนี้ให้ก่อนครับพระอาจารย์
เน้นเหรอ
อ่ะตัวนั้นครับผม
ฉันซื้อมา
นะครับ
แล้วนี้เลขธูป
เดี๋ยวครับพระอาจารย์เดี๋ยวนี้ให้ เอฟ ซี ดูก่อน
อืม
เอานะครับท่านผู้ชม อ่าอันนี้พระอาจารย์วัดป่านะครับ บ่าวเถาพึงมาหาพระอาจารย์นะครับมาไกลๆมือโค้งสุดท้ายนี่ละ นะครับท่านผู้ชม หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สามตัว แปดสองหนึ่ง
ใช่
ห้าสองเก้า หนึ่งสี่หนึ่งใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
ครับผมเน้นที่หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งกับเก้าหนึ่งกับแปดเก้า
ครับอันนี้สามตัวตัวเน้น
ใช่
ครับ สองตัว สี่หนึ่ง แปดเก้า เก้าสอง นะครับเก้าหนึ่งแปดสองสี่สอง นะครับพระอาจารย์เน้นให้สามคู่
ใช่
ครับ อ่า ชอบสี่หนึ่งเนี่ยครับพระอาจารย์
ฉันยังชอบสี่หนึ่งอยู่
ครับสี่หนึ่งแปดเก้าเก้าหนึ่งตัวเน้นนะครับท่านผู้ชม นะครับเก้าสองแปดสองสี่สองเป็นตัวร่อง นะพระอาจารย์มีตัวกันเหมือนเดิม
ตัวกรรมเหมือนเดิม
กับเก้าสี่กับสองหนึ่ง
ใช่
อ่า ชุดนี้เป็นชุดบนล่างด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับ
นี่ ซื้อลอตเตอรี่อ่ะชุดนี้
นะครับผม เอานะครับท่านผู้ชม
มี มี เอฟ ซี ฝากถามมาว่าพระอาจารย์วัดป่ากับพระพระครูบาวัดป่าเขายังงงกันอยู่
บอกแล้วครับพระอาจารย์ไม่มีใครงงนะครับผมอ่าเอานะครับท่านผู้ชม อ่า นี่ครับ เน้นนะครับพระอาจารย์เน้นให้หาลอตเตอรี่คือสี่หนึ่งนะครับแปดเก้ากับเก้าหนึ่งนะครับสามคู่ นะครับเป็นแนวทาง
ได้มาสาม
อ่า
สามคู่
เอานะครับ สี่หนึ่งนะครับแปดเก้าเก้าหนึ่ง นะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเด้อนะครับเอาเลขทูปพระอาจารย์จุดแล้ว
จุดแล้วเพราะว่าต้องต้องป้องจะไปปริวาส
ครับ อ๋อครับอันนี้ลอตเตอรี่
อืม
อาจารย์บอกหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแปดเก้ากับสี่หนึ่ง เอาละครับผม เดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้จุดที่ไหนครับ
จุดจุดที่เพชรเงินล้าน
จุดที่นี่จุดที่กุฏิพระอาจารย์นะครับผม
จุดที่นี่
เอาเดี๋ยวให้พระอาจารย์เขียนให้
หยุด หยุดหยุดหยุด
นะครับท่านผู้ชมอันนี้เลขทูปนะครับ เดี๋ยวพระอาจารย์เขียนให้ เอานี่ครับ ศูนย์เก้าสี่สี่เก้าศูนย์ นะครับ เอาเลข ถูกพระอาจารย์จุดที่กุฏินี่แหละครับจุดที่พระอาจารย์นะครับงวดนี้จุดที่กุฏิพระอาจารย์ ให้พระอาจารย์เขียนให้ อ่ะอันนี้เลขทูปท่านผู้ชม นะครับพระอาจารย์เขียนให้พระอาจารย์ไม่เขียนให้นี่นะ อ่ะนะครับ เลขทูบศูนย์เก้าสี่สี่เก้าศูนย์เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อ่าถ้าผู้ใดมักพระอาจารย์ก็ตัดให้ศูนย์เก้าเก้าสี่ศูนย์สี่ ครับอันนี้เป็นเลขทูบนะครับพระอาจารย์จุดจุดที่กุฏิพระอาจารย์
ใช่
ครับ
ฉันก็เลย
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไปจุดไม่ได้ไปจุดที่กุฏิล้าง
ไม่ได้ไปกุดนู้นแล้ว
อ่าจุดที่นี่
ฉันก็เลยจัดเลขธูปมาสองใบ
อ่า สี่เก้า อ่าท่านผู้ชม อ่าผู้ใดมักเลขทูปก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับพระอาจารย์ก็ได้นี่แหละครับผม สี่หนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้านะครับเป็นชุดที่พระอาจารย์เนี่ยครับ ชุดที่พระอาจารย์ นะครับมารอบนี้มาโค้งสุดท้ายมารอบเดียวนะครับอ่า มีเขาไม่หลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเป็นแนวทาง นะครับถ้าเข้ามาเข้าจำไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับถ้าบ่มักเข้ากับเบิ่งไว้ซื่อๆนะครับงวดเขากับเขาทั้งบนทั้งล่าง นะครับงวดบ่เขากับบ่เขานะครับ เสียงล่มดังเนี่ยนะครับ
ยังไง
สามตัวพระอาจารย์เน้นให้หนึ่งสี่หนึ่งนะครับ สองตัวสี่หนึ่งแปดเก้าเก้าหนึ่งตัวเน้นนะครับเก้าสองแปดสองสี่สองเป็นตัวร่อง นะครับตัวกันเก้าสี่กับสองหนึ่งเก้าสี่ก็ตรงกับเลขทูบนี่ครับเก้าสี่ นะครับตรงกันกับเลขทูบ นะครับอ่า เอาแคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อนะพระอาจารย์วัดป่านะครับ
อยากให้หลวงเข้ามองดูอ่ะมันเป็นศูนย์หรือเป็นหนึ่งเนี่ยมันคล้ายๆกันเนี่ยข้าง
เลขศูนย์นะครับพระอาจารย์
กลางๆ ใช่ไหม
ครับผม เอาเลขทูบนะครับผม เอานะครับ อ่าขอบกราบขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์นะครับท่านผู้ชมอ่าพระอาจารย์วัดป่าเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับไม่ใช่ครูบาวัดป่านะครับคนละรูปคนละองค์กัน
อืม
นะครับผม เอาพอกันคลิปหน้านะครับผม
สาธุสาธ
ครับ
ุ
กราบขอบบุญขอบคุณพระอาจารย์
สาธุจ้าสาธุ
ครับผมเอาพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะให้โชคให้มานำกันเนาะค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
หลวงพ่อ